กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวเตียงก็ออกมาไฮ่มานาเนาะ <coughs> พอดีว่ามื้อนี้เอาออกมาแวะเบิ่งนาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิออกไปข้างนอกคือเก่าหั้นแหละเนาะ ก็มาแวะเบิ่งนา ก็เลยมีโอกาสสิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งอันเครื่องปลูกของฝังหั้นแหละเนาะ อยู่นำมันฮั้วสวนนาบ่าวเตียงนี่ แล้วก็เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเนาะ หลังจากที่บ่าวเตียงมาหว่านไว้ตั้งแต่เดือนก่อนพู้นแหละพี่น้อง ว่ามันงามส่ำใด มันไปฮอดไสแล้วเนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวเตียงสิพามาเลาะเบิ่งเนาะ อยู่นาบ่าวเตียงพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่าวเตียงก็สิพาเลาะเบิ่งสวนหั้นแหละ อันนั้นก็คือเถียงบ่าวเตียงเนาะพี่น้องเอ้ย นั่นก็คือเถียงบ่าวเตียง แล้วก็อันนี้ก็คือกอหน่อไม้ ที่บ่าวเตียงเคยปลูกไว้หั้นแหละ บ่าวเตียงปลูกไว้ตั้งแต่ปีก่อนพู้นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้มันก็มีหน่อ มีนั่นหลายเลยเนาะ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงน้องพี่น้องเอ้ย นี่เด้ ก็ฮกได้แต่กี้เป็นแปนนะ อันนี้หน่อไม้บุงพี่น้องเอ้ย นี่เด้ ออกแล้วเด้พี่น้องเอ้ย นี่ นี่เนาะ นี่เลยพี่น้อง ก็ปลูกไว้กินหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเดี๋ยวนี้ก็ไปหาก็ยากเนาะ เพราะว่ามันก็จะอึดเลยแหละหน่อไม้ก็พี่น้องเอ้ย ไปหาก็บ่ทันเขาเจ้าหรอก เขาเจ้ามีแต่หาไปขาย โอ้ พาหมุ่น พาหมุ่นกอหน่อไม้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย พาพี่พาน้องหมุ่นกอหน่อไม้กัน อย่างฮกเลยบัดนี้ ตะกี้มันเป็นแปนนะ โอ้ หน่อใหญ่พี่น้องเอ้ย ออกดีขนาดเนาะ โอ้ ครั้งแรกแต่พวกพี่น้อง ออกดีๆ เนาะ บ่ได้ค่อยหดน้ำ แต่ว่าฝนน่ะก็ตกนำเทื่อสองเทื่อแหละพี่น้อง อันนี้ก็กกหมากม่วงเนาะ บ่าวเตียงที่มาปลูกไว้ พี่น้องเอ้ย กกหมากม่วง กกหมากพร้าว หมากม่วงก็เป็นหมากแล้วเก็บกินไว้แล้วแหละ <laughs> กกหมากม่วงเตี้ยๆ นี่ นี่พี่น้อง นี่ก็กกหมากมี่เนาะ ในสวนบ่าวเตียงแหละ กกหมากกล้วยจ้ะ หลายอย่าง เดี๋ยวสิพาเบิ่งฝั่งนั้นเนาะพี่น้อง นี่ก็ปลูกไว้ อันนี้ก็หม่องบ่าวเตียงปลูกหมากโมแต่ก่อนน่ะ ไฮ่นานี่เนาะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็สิมีกกหมากนาวพี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงมาปลูกไว้เนาะ กกหมากนาวแล้วก็กกหมากพอกหมากพริกนี่พี่น้อง อันนี้สิเป็นหมากนาว กกหมากนาวสีเนาะ แล้วก็จ่อหมากพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็สิเป็นกอหน่อไม้ กอหน่อไม้แต่บ่หลายเนาะ อันนี้กอหน่อไม้ อันนี้หน่อไม้ เพิ่นเอิ้นหน่อไม้บงหวานนะพี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงก็บ่เคยกินเนาะ แต่ว่าอยู่ฝั่งไทยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นหน่อไม้อีหยังเนาะพี่น้อง อันนี้เนาะ พี่น้องฝั่งไทยฮู้กะคอมเมนต์บอกบ่าวเตียงแหน่เด้อเนาะ บ่ฮู้ว่าหน่อไม้อีหยังเนาะ ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นพี่น้อง นี่ก็สิเป็นข้าวพี่น้องเอ้ย ข้าวที่บ่าวเตียงมาหว่านไว้มาไถแต่ก่อนหั้นแหละ แต่มันก็บ่งามปานใดดอกพี่น้อง มันแดดเนาะ ฝนก็ตกบ่เรื่อย ปีนี้หากะตกเทื่อสองเทื่อนี่แหละพี่น้อง นี่มันก็ยังบ่งามเท่าที่ควรนะพี่น้อง แล้วก็สิพาเบิ่งหนองเนาะ หนองก็ฝั่งพุ้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝั่งพุ้น ฝั่งพี้สิเป็นหนอง ฝั่งพุ้นสิเป็นหนอง แล้วก็ฝั่งพุ้นก็นาบ่าวเตียง ก็คือบ่าวเตียงมีแต่หว่านเนาะ เพราะว่ามันบ่มีเวลาแหละ บ่มีเวลาดำแหละพี่น้อง นาเขาเจ้าอยู่ใกล้ๆ ใกล้เคียงหั้นเขาก็ดำเนาะ เพิ่นก็ดำเอาพี่น้องเอ้ย แต่นาบ่าวเตียงก็หว่านเอา แต่นาบ่าวเตียงสิหว่านก็ยังบ่เบิดเนาะ อันสิดำอยู่ประมาณ 4 ไฮ่นะพี่น้อง ฝั่งนี้สอง แล้วก็ฝั่งนั้นสองเนาะพี่น้อง สิดำมาอยู่ประมาณ 4 ไฮ่นี่แหละ นี่ก็คือเถียง นี่ก็คือเถียงบ่าวเตียงเด้อพี่น้อง ที่บ่าวเตียงมานอนปลูกหมากโมให้หว่างหลายเดือนก่อนหั้นแหละเนาะ นี่ก็คือนาพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือรถไถนาเดินตามเนาะ ของบ่าวเตียงตั้งแต่บ่าวเตียง พ่อบ่าวเตียงซื้อตั้งแต่บ่าวเตียงอายุ 10 ปลายปีพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนคือเพิ่นขายงัวและขายควายซื้อเนาะ มันบ่มีเงินเด้พี่น้อง เพิ่นก็ได้แบบ แต่กี้ได้ประมาณ 14 15 ปีพี่น้อง อันนี้เนาะ ก็ถือว่ายังใช้งานได้อยู่ ก็ถือว่าทนเติบอยู่ได้พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนหั้นประมาณ 44,000 บาทเนาะพี่น้อง อันรุ่นนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ไล่แล้ว มันขึ้นเนาะ มันขึ้นก็คือประมาณ 60,000 กว่าบาทแล้วพี่น้อง ตอนนี้ฮะ มันก็ค่อนข้างที่จะทนอยู่เนาะ เพราะว่าบ่าวเตียงก็บ่ได้ใช้แบบหักโหมหั้นนะพี่น้อง ใช้แบบธรรมดาเนาะ ก็บ่ได้ถึงว่าแบบใช้แบบหนักหนา เพราะว่าช่วงบ่าวเตียงไปหาเงินอยู่กรุงเทพฯ มันก็บ่มีคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา แล้วก็บ่มีคนค่อยได้ใช้มันหั้นแหละพี่น้องเอ้ย 2-3 ปี ก็หาก็มาใช้หว่างหนึ่งนี่เนาะ บ่าวเตียงอยู่มาบ้าน แล้วก็ใช้ก่อนหน้านั้นอีกพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย แดดอยู่นาก็ได้ แดดนี่เพิ่งแฮงหนึ่งเนาะ กะบ่าวเตียงสักหน่อยก็สิเข้าบ้านพี่น้องเอ้ย กะสิไปพุ้นแหละคือเก่า ไปช่วยเหลือคือเก่า มื้อนี้สิไปซื้อที่ให้บ่าวลำเพลินพี่น้องเนาะ เดี๋ยวติดตามอีกช่องหนึ่งเด้อพี่น้อง ช่องบ่าวเตียงทอง Channel เนาะ แต่ว่าช่องนี้บ่าวเตียงก็ไว้ถ่ายวิถีชีวิตบ่าวเตียงให้เบิ่งหั้นแหละว่า นาบ่าวเตียง แล้วก็แต่ละมื้อบ่าวเตียงเฮ็ดหยังซี้นะพี่น้อง แต่ช่องนั้นก็เอาไว้ช่วยเหลือโดยเฉพาะเนาะ ก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามบ่าวเตียงแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เบิดสู่ผู้สู่คนหั้นแหละพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้บ่าวเตียงสิเข้าทางบ้านดงหมากแงว ก็จะสิมีไปหลายหม่องหลายบ่อนอยู่หั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้งานเฮาก็หลายเนาะ มื้อวานนี้ก็ได้ลงไปเยี่ยมน้องบุญตาเพิ่นอยู่สะหวันนะเขตเนาะ อยู่โรงหมอก็ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังมีหลายเคสหนักๆ ก็หลายพี่น้อง คลิปบ่าวเตียงทันได้เอาลงก็หลายเนาะ <laughs> ตอนนี้มีแต่เคสหนักๆ ไปถ้าติดตามเบิ่งติดตามชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังมีหลายเนาะ คนที่ลำบากแล้วก็รอความช่วยเหลือ บ่าวเตียงก็สิเฮ็ดเต็มที่นั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็ยังบ่มีฮอดเวลาพักเซา เพราะว่าบ่าวเตียงก็แต่ละมื้อนอนมื้อละ 3 4 5 ชั่วโมง บางมื้อก็ บ่าวเตียงนอน คือมื้อนี้ก็บ่าวเตียงตื่น 7 โมงเนาะ 7 โมงเช้า แต่ว่าบ่าวเตียงนอนหั้นบ่ายโมง ไอ้บ่าย 2 โมงกลางคืน หรือว่าตี 2 พี่น้อง บ่าวเตียงนอนหั้นเนาะ กะบ่หลายชั่วโมงปานใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันงานก็หลายเนาะ กะฝากพี่ฝากน้องเนาะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้แหน่พี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงทองบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ่าวเตียงกะสิถ่ายวิถีชีวิตให้เบิ่งเนาะ ช่องนี้พี่น้องเอ้ย กะโอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเข้ามาติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเตียงทองบ้านนาแหน่เด้อเนาะ และก็ฝากพี่ฝากน้องเข้าไปติดตามบ่าวเตียงทอง Channel คือเก่าพี่น้องเอ้ย แล้วก็ไปติดตามเบิ่งติดตามชม แล้วก็ติดตามลุ้นนำกันว่าบ่าวเตียงสิไปไสแหน่แต่ละมื้อเนาะ เพราะว่าบ่าวเตียงก็มีภารกิจหลายๆ บ้าน มื้อหนึ่งก็ไปบ่ต่ำกว่าบ้านสองสามบ้านนะพี่น้องเอ้ย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเตียงสิขอตัวลาไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ